กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พอเที่ยงมาได้ ติดตามตัวเลขกับอาจารย์ติ๋วเนาะอาจารย์ติ๋วหรือว่าครูติ๋วนี่เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นวันพระ เพิ่นบอกว่าถ้าฝันวันพระฝันเกี่ยวกับโรงเรียนที่เพิ่นเคยไปสอนนี่เลขจะออกมาตรงๆเต็มๆเลย พอเที่ยงเคยได้คลิปเพิ่นอยู่ครับครั้งหนึ่งไปถ่ายกับบ่าวแอมครับผมอยู่บ้านเพิ่นเลย ปรากฏว่าเพิ่นบอกเป็นหก สี่สองมันออกหกสองงวดนั้นโอ้ยตรงๆมาเต็มๆเลยครับผมท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาธุระมาบ้านญาติมาบ้านพี่น้องเนาะครับผมเนาะเพิ่นกลับมาเจอกันพอดีกับพอเที่ยงว่าเพิ่นฝันดีว่าสันมีความฝันอยากแบ่งปันตัวเลขให้พี่ให้น้องเดี๋ยวไปถามเบิ่งถาชมนำกันครับว่าตัวเลขที่ครูติ๋วเพิ่นฝันเกี่ยวกับโรงเรียน ที่เป็นเลขตัวใดชุดใดถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เรื่องราวจะเป็นจังไดเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามกับครูติ๋วแบบชัดๆเลยเนาะครับผมเนาะเพิ่นกำลังสัมภาษณ์อยู่กับบ่าวแอมอยู่เพิ่นครับผม กราบสวัสดีครับอาจารย์ติ๋วครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ติ๋วครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ ครูติวสวัสัดีค่ะ
บ
พอเที่ยงกับบ่าวแอมเคยไปเอาน้ำเพิ่นอยู่ทางตาลสุมครับครั้งหนึ่ง เพิ่นฝันวันพระฝันวันพระมากๆฝันแม่นเด้แม่นบ่ครับอาจารย์
ครับ
ฝันมันเติมมาฝันครับ
ครับ ว่างวดนั้นเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้เป็นหก
หกสองสี่
หกสองสี่เนาะมันออกมันออกหกสองเนาะครับผมเนาะคันถ้าตัดเลนก็มีโชคมีดวงอยู่แต่ว่าก็ไปเรื่อยอยู่แต่อาจารย์เพิ่นบ่ฝัน
ออกหกสอง
บ่ฝันกับบ่ฮู้จักสิไปเอาจังไดคือกันแต่มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
ครับ
เพิ่นฝันดีครับเลยได้มาเฮ็ดคลิปนำครูบาอาจารย์เพิ่นอีกครั้งหนึงเนาะ
ครับ
ฝันว่าจังไดนะครับอาจารย์เว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
แต่ ในในความฝันนั้น มื้อนั้นฝันว่าได้ไปไปเฮ็ดงานโรงเรียนที่เก่าโรงเรียนนั่นกำลังสอนนิดหน่อยว่าตอนนี้เพิ่นก็พากันแต่งตัว แต่งตัวเป็นเพิ่นสิไปล่ำนะครับพวกคู่อยู่คู่เก่าเพิ่นเพิ่นไปล่ำเพิ่นสิพากันไปล่ำแต่งตัวเล็กหน่อยผมก็จัดอยู่ทั้งเวที บัดตอนนี้ พอดีเขาว่า ไผซื้อเลขอยู่บ่เลขออกแล้วเลขออกแล้วว่าซั่นเอ้า เลขออกอีหยัง หนึ่งร้อยเด้อหนึ่งศูนย์ศูนย์ว่าซั่นบนล่างออกหนึ่งสามว่าซั่น บอกจังซี่ล่ะผมว่าเอ้า อู้เลขตัวนี้คือเลขงามแต่หนึ่งสามมักเด้ว่าซั่นสายสื่อว่าท่านได้นี่ผมว่า แต่ว่าผมก็เลยผมก็ฝันลักษณะมันมันมักตรงนะ
อื
ผมว่าตัวตัวหนึ่งสามมันงามหลาย
ม หนึ่งสามแม่นบ่ครับ
ครับหนึ่งสาม
อื
พอเคยเคยฝันลักษณะนี้มัน
ม
ฝันเพิ่นบอกเป็นตัวนะแต่ให้ฝันนี่แปลแปลบ่ค่อยถือ
อื
ครับเพราะว่าผมบูชาปู่เวทนำนะ
ม ครับผม
ผมไหว้ปู่เวทกลับมา มาว่าแต่มือมือวันพระ วันพระก็ไปหันแหละครับก็ไปก็จะส่วนมาก มันสิถือ แต่มันเพิ่นฝันฝันลักษณะนี่ผมจะลุกขึ้นเอามัวจดใส่กระดาษไว้เลยเด้ผมอยากมันลืมนะ
อืม ลุกขึ้นบึบบับมาจดเลยแม่นบ่ครับ
ครับลุกขึ้นครับ
อื
ครับ
ม
แต่คันแม่นฝันเกี่ยวกับโรงเรียนนั่น ฝันกับโรงเรียนที่ว่าผมผมสอนอยู่แต่ก่อนมัน ฝันตัวนี้มันสิสิเข้า
อืม
ว่างหันว่างหันกับฝัน ก่อนก่อนเนี่ยฝันเห็น เมียผอว่าเมียผอตายเอาใส่ในโลงไว้ แต่ว่า ผมก็มั่นใจมันออกศูนย์สี่ผมมาเล่นเล่นห้าน้อยมันก็ถือห้าน้อยตับเลยศูนย์สี่
อืม
แต่ตัวนี้ผมฝันเพิ่นว่าเลขใหญ่นะว่าเลขใหญ่มันออกแล้ว ช่วงท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่นี่เพิ่นว่า
อืม
มันออก เลขออกบนออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ว่าซั่น ล่างออกหนึ่งสามเพิ่นว่า
หนึ่งศูนย์ศูนย์กับหนึ่งสาม
ครับ
ครับ
เด้อครับท่านผู้ชม
ครับ
อืมเป็นเป็นคนเว้านี่เป็นเป็น
เป็นเป็นแม่ยิ่งครับเป็นครู่แม่ยิ่ง
เป็นคู่แม่ยิ่ง
ครับเป็นเพิ่นมาบอก
ที่เฮาเคยเคยอันสอนนำกันอืมครับผม
ครับเคยสอนอยู่นำกัน ครับเคยสอนนำกัน เพิ่นก็แต่งตัวเด็กเนาะแต่งตัว เพิ่นสิไปฟ้อนนะเพิ่นเพิ่นไปฟ้อนแต่รู้สึกว่าสิจัดงานใหญ่เพราะว่าแต่ว่าผมคิดว่าเลขสิเขาฝันจัดงานใหญ่มีการต้อนรับมีการฟ้อนหยังนะครับ
อืม ครับ
ครับผมก็เลย
ครับ
จังได
หนึ่งศูนย์ศูนย์
บ่แอม
ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์กับหนึ่งสาม
ครับ
กับหนึ่งสาม
เป็นเป็นคืนวันพระเลยบ่ครับอาจารย์
คืนวันพระผมนอนฝันคืนวันพระผมจนรู้ผมอยากผมลืมผมถูกมาจดไว้
ครับ
ครับ
อืม
ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์งามครับเนี่ยแต่ว่ามันมาถอดเลนก็ว่าหลายเลนหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นี่เห็นว่ามันก็ได้เลนถอดได้แค่ซ้ำนี่แต่
ครับ ครับ
อืม
หนึ่งสามสามหนึ่งตายตัวเลยทั้งล่างไง
อืม
ล่างตายตัวเลย
อ
ครับตายืตัวเลยเพราะ
ม
ศูนย์ศูนย์ก็ออกมาแล้วเนาะครับพ่อเทือง
ว่า ครับ
แม่นออกมาแล้ว ตัวหนึ่งสามนี่อาจารย์เพิ่นมั่นใจเด้
ครับผมมักหนึ่งมั่นใจหนึ่งสามเนี่ย
มัน
ครับ
คันกลับคัน
มั่นใจหนึ่งสาม
คันออกกลับเนี่ยก็ บ่เกินสามหนึ่งออกคันบ่สามหนึ่งกับหนึ่งสามหนึ่งสามกับสามหนึ่งแต่ผมซื้อหนึ่งสามลอตเตอรี่เห็นอยู่แล้วผมเอาบักเกือบ
ครับ
เกือบเกือบสิบสิบกว่าใบเลย
โอ้โห โอ้
ครับ
ผมใส่
จัดไว้สิบกว่าใบเลยครับท่านผู้ชม
แต่สามหนึ่งบ่ท่านได้เอาเดี๋ยวบ่ท่านพอสามหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าผมมั่นใจเลยตัวล่างนี่ตัวบนนี่บ่แน่นี่แหละ
อืม
<laughs> มันออกแผงๆอยู่ในช่วงนี้
ครับ
มันออกแผงๆอยู่
อืม
เนี่ยมันเคยฝันได้อยู่โรงเรียนเกี่ยวกับโรงเรียนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับกับคันเขียนเกี่ยวกับโรงเรียนถือครับ
ครับ
โอ้ ถูกเลยครับ
ครับ
เอาแนวทางเนาะครับ
ครับ
บัดนี้ก็ฝันเกี่ยวอันโอ้ฝันมาตรงกับวันพระพอดี
ครับผมผมวันพระผมสวดมนต์แล้วก็นอนก็ว่ากัน
แล้วบ่บ่ฝันเกี่ยวกับปู่เวทอีกบ่ครับอาจารย์
ปู่เวทปู่เวทคันแม่นใกล้ๆสิออกผมสิไปหาเพิ่นไปไหว้เพิ่น
อื ม
เพิ่นก็สิให้มา เพิ่นสิให้มาแบบลักษณะผมผมขอบผมไปไหว้ปั๊บ คันไปเข้าห้าน้อยก่อน เลขใหญ่บ่เข้า
ครับ
เพราะงั้น
อ๋อคันคันไปต่างประเทศแล้วบ่มาบ่มาบ่กลับมา
ครับ บ่ครับ
โอ้
งวดก่อนผมไปไหว้ปู่เวทแปดเพิ่นหายมาแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ย คำมาห้องมาใส่ห้าหน่อยก็ออกแปดเจ็ดต่ำเลย
โอ้โห
ครับ
ครับเลยผมมามาเลขเลขไงบ่บ่ผมบ่ฝันเกี่ยวเลยผมอยู่ซื่ออยู่
อื
มันก็เลยอันนั้นก็เคยเคยมันลักษณะนี้
ม โอ้แสดงว่าอาจารย์มั่นใจว่าจังไดก็เป็น
ตัวนี้เลขไง
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยตัวนี้เพราะว่าเพราะว่าเขาว่าเลขไงออกนะเลขส่งท้ายปีเก่ามันออก
อืม ครับ
ครับ
ผมก็เลย
อ๋อ
ผมด่านผมลืมผมก็มาจดไว้
ครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากพวก พวกหมู่พวกสมาชิกผมเนี่ยกันมันเห็นเห็นในให้ ในการถ่ายออกไปลักษณะในพวกหมู่ผมทั้งสีเกตทั้งยังพวกหมู่คู่กันที่สนใจนะ
ครับ
ไล่มาหาผมแต่นั่น
ครับ
ครับ
อ้าวบ่ยังมีถามหยังอีกวะ
ครับ บ่มีหรอครับ
เอานะครับผมเนาะ
ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับ
หนึ่งร้อยกับหนึ่งสามครับผม
แต่ แต่แต่เลขเลขที่เลขที่โรงเรียนนั่น หนึ่งสองเก้าเด้อ
โอ้หนึ่งสองเก้า
โอ้เขียนใส่น้ำเนี้ยสันหนึ่ง
โอ้มี
บ้านเลข
สองเก้า
มีบ้านเลขที่นำ
บ้านเลขที่โรงเรียน
เลขที่โรงเรียนนะครับหนึ่งสองเก้าแล้วก็เลขที่โรงเรียน
เลขที่โรงเรียน
เลขที่โรงเรียน
ไม่จิจิตครับเนี่ยครับหนึ่งสองเก้าตัวนี้แหละมันมันมันสิแย่งกันบ่จุดนี่
อื ม อื
ครับ
แต่ว่าคันมันคันมันบ่ออกคันเลขที่โรงเรียนมันสิเห็นหยังไปมันก็ลงท้ายด้วยหนึ่งสองเก้า
ม อืม
ครับ
ศูนย์แปดสี่ห้า ทับหนึ่งสองเก้า
แมน
ของของโรงเรียนเลขที่โรงเรียนนี่หนึ่งสองเก้า
ศูนย์แปดสี่
ห้า ทับ
อ่ะจดจดไว้นำนะครับปัญหา เอฟ ซี เพิ่นอันเพิ่น
โอ้ตัวตัวตัวทางหน้ามันเป็นรหัสรหัส
ตัวนี้มันมันเป็นรหัส
เป็นรหัส
ของอันนั้นครับแต่เราของโรงเรียนมันคือหนึ่งสองเก้า
ค่ะ ค่ะ
ครับเขาเขาก็ว่าผมพักอยู่บ้านที่ร้อยหนึ่งยี่สิบเก้าแม่นเนี่ยแ
อืม อื
ครับ
ม
ต่ก่อนผมก็อยู่อีหลีอยู่อันร้อยยี่สิบเก้า เพราะว่าผมอยากขันมันปืนมันสิบ่เกินตัวนี้
อ่า
ครับ
อืมขณะอาจารย์มาบอกมานี่ก็สิสิอันนี้ได้เนาะเกิด
ครับ
ครับ
มาว่าหนึ่งสองเก้าสามตัวตรงๆบ่จะว่าโอ้ยลืมอาจารย์เพิ่นบ่ได้บอกมาให้พอดีเพิ่นถือว่าโอกาสดีครับผม
แก แก ก็พวกหมู่ฝูงที่มาเปิดพ่อกันจังไดก็ <laughs> เต็มเต็มรวด
ครับ
<laughs> เต็มเต็มหรอกหมู่ฝูงหมู่ฝูงพวกไอ้อันนี้มักเปิดหาหาไล่ผม
ครับ
<laughs> พวกหมู่ฝูง
ค่ะ
หนึ่งสองเก้าสวยงามเนาะครับพอเทืองเนาะ
ครับ
เลขงามหนึ่งสองเก้าเลขงามงามอีหลี
ครับ
ครับ
อ่านะครับผมเนาะตัวเลขก็จะประมาณนี้เนาะครับผมอาจารย์เนาะ
ครับครับบ่เกินนี่ครับบ่เกินนี่ครับ
เพราะว่าขันไผมากเลขที่เพิ่นบอกกะเพิ่นว่าออกหนึ่งร้อยกับหนึ่งสาม
ออกหนึ่ง ล่างมันออกหนึ่ง
แต่ว่าเลขที่โรงเรียนครับผมมันก็มีสามตัวคือกัน
หนึ่งสอง
ครับ
ก็เป็นหนึ่งสองเก้าอ่ะเดี๋ยวอาจารย์อันยกให้ เอฟ ซี เพิ่นได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับให้เพิ่นมีโชคมีดวงกับอาจารย์เนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับอาจารย์ติ๋วเพิ่นว่า
ครับ เต็มเต็มเลยตอนนี้
ครับ
เนี่ย
หนึ่งสาม
ว่าเน้นๆหนึ่งสาม
ครับ
ครับ
อ่ะครับผม
ครับ
อย่าฝากครับผมอาจารย์เดี๋ยวผมปิดคลิปกันแป๊บหนึ่งครับผมนี่ครับตัวเลขของพระอาจารย์ของอาจารย์ติ๋วเนาะครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นเกษียณนั่นแหละครับผมเพิ่นบอกว่ามีคู่มียิ่งบอกเพิ่นเลขออกแล้วหนึ่งร้อยกับหนึ่งสามแต่ว่าหนึ่งสองเก้าเป็นเลข
เลขที่โรงเรียน
ที่ของโรงเรียนครับผมไผมากตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเองเนาะพอเที่ยงหรือว่าบาแอลครับต้องมีสามดาวกะมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับผมเนาะไผมากกระจัดคัดให้เบิ่งพบความสนุกสนานสุดท้ายนี้ท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้อข้าไม่ถึงสามตัวตรงๆว่าจะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หรือว่าหนึ่งสองเก้าก็ตามสร้างเนาะครับผมเนาะให้ได้ตรงๆเป๊ะๆหนึ่งสามคืออาจารย์ติ๋วบอกว่ามั่นใจเลขล่างแน่นอน เอาสุดท้ายนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพระเจ้ามีของดีมาฝากพี่ต่อน้องเป็นสีพึ่งน้องช้างเนาะขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปนโบเอาปนมาเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แหวมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นม้วนสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรษัททิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา